สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่าน และขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง SENSHI_Ota เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปฟังตอนต่อไปกันเลยครับ เวทมนต์โบราณที่สาบสูญตอนที่ 168 สมาคมข่าวสารของเมืองซิปโต ราชาหนู เขาคือหนึ่งในผู้คนที่กุมข่าวสารที่ดีที่สุดในทวีปทางตอนกลาง ที่แห่งนั้นถูกตั้งในชานเมืองที่มีผู้คนเพียงไม่กี่คน ทีโอดอร์ได้หาเครื่องหมาย แต่มันก็ไม่ได้ยากมากที่จะนึกถึงอดีตที่เขาเคยผ่านมา ผู้คนที่เดินเข้ามาและจากไป ขณะที่เขาเดินผ่านเขาวงกตราวกับว่ามันเป็นบ้านของเขาเอง ในไม่ช้าทีโอดอร์และแลนดอฟก็ได้พบกับประตูที่ดูทรุดโทรม มันตั้งอยู่ที่ปลายสุดของถนน กลิ่นที่คุ้นเคยได้แตะไปที่จมูกของพวกเขา กลิ่นนี้มันเป็นกลิ่นเลือดของมนุษย์ แล้วนี่ถือเป็นกลิ่นเลือดที่รุนแรงมาก ทีโอดอร์และแลนดอฟเตรียมพร้อมที่จะต่อสู้ พวกเขาจ้องมองผ่านประตูที่กำลังเปิดอยู่ครึ่งหนึ่ง แลนดอฟมีประสบการณ์ในการต่อสู้มามากมาย ดังนั้นเขาจึงสามารถที่จะบอกได้ว่า ที่ซ่อนของสมาคมข่าวสารนั้นเต็มไปด้วยคนที่ตายแล้ว กลิ่นเลือดแห่งความตายนั้นมีอย่างน้อย10 ศพ บางทีมันอาจจะถึง100 ศพเลยก็ว่าได้ ชายทั้งสองคนได้เดินเข้ามาใกล้ทางเข้าของสมาคมข่าวสารอย่างระมัดระวัง พวกเราลองตรวจสอบอีกครั้งเถอะ ก่อนที่เราจะเดินเข้าไป ทีโอดอร์ได้ใช้เวทมนต์เพื่อตรวจสอบพื้นที่ คลื่นพลังเวทของเขาได้ระเบิดออกมาจากฝ่ามือของเขา และมุ่งหน้าไปยังจุดซ่อนของสมาคมข่าวสาร คลื่นพลังเวทได้สั่นสะเทือนราวกับอัลตราซาวด์ของพวกค้างคาว อย่างไรก็ตาม เวทมนต์ก็ได้หายไป และท่าทางของทีโอดอร์ก็ได้แปรเปลี่ยนกลายเป็นแข็งทื่อ ทุกคนที่นี่ตายกันหมดแล้ว ที่ด้านในไม่มีใครเลยที่ขยับตัว มันถือเป็นการสังหารหมู่ ดวงอาทิตย์ยังไม่ลดลงเลย นักฆ่าผู้นี้ได้กระทำการอย่างอุกอาจยิ่งนัก แลนดอฟได้ตั้งข้อสังเกตขึ้น ที่ซ่อนของสมาคมข่าวสารนั้นอยู่นอกสายตา แต่มันก็เป็นไปไม่ได้ที่จะฆ่าผู้คนทั้งหมดโดยที่ไม่มีใครรับรู้ แลนดอฟได้ยกดาบทั้งสองเล่มขึ้น เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับสถานการณ์ที่ไม่คุ้นเคย และก้าวไปอยู่ข้างหน้าของทีโอดอร์ จากนั้นทางเดินที่ทีโอดอร์ได้เดินผ่านมาเมื่อครึ่งปีก่อนก็ได้ปรากฏที่ตรงหน้าของเขา ในครั้งก่อนเขาไม่ได้ใช้เวทแสงเพื่อจะหลีกเลี่ยงการกระตุ้นของสมาคมข่าวสาร แต่อย่างไรก็ตาม ในตอนนี้เขากำลังใช้บอลแสงหลายลูกเพื่อสอดส่องสิ่งที่อยู่รอบตัวของเขา มันมีแต่กลิ่นคาวเลือดที่คละคลุ้ง ขณะที่ผนังด้านซ้ายและด้านขวากลับมีรูปริศนาอยู่เต็มไปหมด ทีโอดอร์ได้มองไปรอบๆและพูดกับแลนดอฟผู้ที่กำลังเดินอยู่ด้านหน้าของเขา พวกเขาถูกสังหารโดยที่ไม่รู้ตัว ดังนั้นมือสังหารคนนี้จะต้องมีพรสวรรค์อย่างมาก ฉันไม่คิดเช่นนั้น แลนดอฟไม่เห็นด้วยกับทีโอดอร์ นายน้อยลองสังเกตร่างกายของคนพวกนี้สิ อะไรงั้นเหรอ ทีโอดอร์ได้ทำตามคำแนะนำของแลนดอฟโดยปราศจากคำพูดใดๆ ทีโอดอร์นั้นได้ทำลายกำแพงที่แลนดอฟชี้ และศพก็กลิ้งมาที่เท้าของเขา เลือดที่ไหลออกมาจากศพพวกนั้น มันทำให้พื้นหรือฝ้าเพดานเต็มไปด้วยสีแดง อย่างไรก็ตามทีโอดอร์กลับขมวดคิ้วแน่น ขณะที่เขาได้สังเกตเห็นถึงซากศพ นี่มันสมาชิกของสมาคมข่าวสาร ทำไมพวกเขาถึงกลายเป็นศพกันแบบนี้ล่ะ สภาพแบบนี้มันคืออะไรกันแน่ ใบหน้าของคนเหล่านั้นกำลังยิ้มหรือมีการแสดงออกที่ปกติ ทีโอดอร์ไม่คุ้นเคยกับการบาดเจ็บด้วยดาบ แต่ไม่มีมนุษย์คนไหนที่จะสามารถทนต่อความเจ็บปวดนี้ได้ การแทงทะลุหัวใจหรือศีรษะนั้นถือเป็นสิ่งที่ยากจะอดทน อย่างไรก็ตาม พวกเขาเหล่านั้นกลับไม่รู้ตัวเลยว่าพวกเขาได้ตายไปแล้ว แลนดอฟได้พูดขึ้น นายน้อย ศพพวกนี้มีรังสีของดาบที่เข้มมาก มันคือการตัดด้วยการแสดงออกที่รุนแรง เขามีความมั่นใจในความเร็วของเขา แต่ว่ามันเป็นไปได้จริงงั้นหรือที่จะฆ่าคนหลายสิบคนเช่นนี้ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีคนจำนวนมากที่อาศัยอยู่ในที่แห่งนี้ มันไม่สำคัญว่าความเร็วของดาบเขาจะเป็นยังไง เขาสามารถที่จะทำเช่นนี้ได้อย่างนั้นหรือ มันแทบเป็นไปไม่ได้ ถึงแม้ว่าคนคนนั้นจะเป็นจอมดาบในตำนาน แต่ว่าเขาก็ยังทำเช่นนี้ไม่ได้ แลนดอฟได้นึกถึงความเป็นไปได้อยู่หลายรูปแบบ ภาพหลายแบบได้ผุดขึ้นในหัวของเขา และพบว่ามันเป็นไปไม่ได้เลย มันถือเป็นงานที่ยากลำบาก แม้กระทั่งสำหรับคนที่มีทักษะที่สูง นี่ไม่ใช่สิ่งที่สามารถทำได้โดยที่ไม่ต้องใช้ความสามารถของพลังออร่าหรือว่าเวทมนต์ ทั้งสองคนได้เดินผ่านซากศพต่อไป และไม่นานนักทีโอดอร์ก็ได้เห็นมัน มันคือสถานที่ที่เขาได้พบกับกิบลาเป็นครั้งแรก ทีโอดอร์สามารถมองเห็นร่างกายที่ยากจะบอกได้ว่านั่นคือมนุษย์ ดูจะทรมานหนักพอควรเลยนะเนี่ย ทีโอดอร์ได้กล่าวขึ้นด้วยท่าทางที่ตกใจ นิ้วมือและนิ้วเท้าต่างกลิ้งอยู่กับพื้น ดวงตาที่กลมโตถูกควักออกมาและมันกำลังว่างเปล่า ผิวหนังทั้งหมดของเขาถูกลอกออกโดยสมบูรณ์ เหตุผลที่ทีโอดอร์และแลนดอฟยังสามารถที่จะระบุตัวตนของศพที่ถูกหั่นนี้ได้ว่า ร่างกายของกิบลานั้นมีโครงสร้างที่แตกต่าง เขามีร่างกายที่ใหญ่โต มันถือเป็นความเจ็บปวดอย่างมากสำหรับทีโอดอร์ที่ค้นพบว่า ชายที่เขาได้รู้จักได้ตายไปแล้วแลนดอฟก็ถึงกับต้องขมวดคิ้วขณะที่เขาได้ตรวจดูสภาพศพที่น่ากลัวนั้นและพึมพำออกมาว่านี่กับคุ้นเคย คุ้นเคย ฉันจำได้ว่านี่เป็นสิ่งที่ฉันเคยเรียนรู้มาก่อน มันเป็นการทรมานที่จะใช้สอนกันในโรงเรียนของอัศวินของจักรวรรดิในขั้นแรกมันจะตัดส่วนบนของร่างกายไม่ว่าจะเป็นแขนหรือขาและหลังจากนั้นเพื่อให้ร่างกายมีความละเอียดอ่อนมากขึ้นมันจะทำให้เหยื่อได้รู้ถึงความเจ็บปวดที่แท้จริงจากนั้นก็เริ่มเฉือนผิวหนังบางส่วนออกนี่ถือเป็นการทรมานที่มีชื่อเสียงในด้านประสิทธิภาพมากที่สุด มันคงไม่มีทางจะเป็นหนึ่งในเจ็ดเทพดาบใช่ไหม อะไรนะนายน้อยหนึ่งในเจ็ดเทพดาบของจักรวรรดิงั้นเหรอ แลนดอฟได้ตอบสนองต่อคำพูดของทีโอดอร์และลืมที่จะลดเสียงของเขา อย่างไรก็ตามทีโอดอร์ไม่มีเวลาที่จะอธิบายให้เขาฟัง มันเป็นสิ่งที่เขาได้เห็นมาจากผู้นำของไวท์ทาวเวอร์ในเกตฟอเรสต์ปรมาจารย์ดาบผู้ที่ลึกลับเขาอาจจะเป็นหนึ่งในเจ็ดเทพดาบแห่งจักรวรรดิที่มีความสามารถในการซ่อนเร้นร่างกาย สร้อยคอที่เป็นคริสตัลสีแดงของทีโอดอร์ได้เรืองแสงขึ้น สิ่งนี้ถือเป็นเครื่องรางที่เก่าแก่ หางของผู้พ่ายแพ้ประเภทเครื่องประดับ ของชิ้นนี้เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่สร้างขึ้นโดยการใช้ชิ้นส่วนของมนุษย์ที่สันนิษฐานว่าเป็นหนึ่งในเจ็ดเทพดาบแห่งจักรวรรดิส่วนร่างกายนี้ได้ถูกตัดออกโดยผู้นำของไวท์ทาวเวอร์ คริสตัลสีแดงที่ดูเหมือนกับอัญมณี แต่มันคือของพิเศษที่ถูกสร้างขึ้นโดยการกลั่นส่วนหนึ่งของร่างกายปรมาจารย์ดาบ นอกจากนี้ยังมีคุณสมบัติในการแกะรอยสิ่งประดิษฐ์นี้จะถูกออกแบบมาเพื่อติดตามเป้าหมาย และของชิ้นนี้ก็มีรัศมี 30 กิโลเมตรและจะนำทางเจ้าของไปยังพิกัดนั้น สร้อยคอนี้อยู่ในระดับหายาก เมื่อกินแล้วพลังเวทจำนวนน้อยจะถูกดูดซับ เมื่อกินแล้วพลังออร่าที่หลงเหลืออยู่จะยับยั้งการไหลเวียนของเวทมนต์ เมื่อกินแล้วความเชี่ยวชาญของเวทติดตามจะเพิ่มขึ้น โปรดทราบเลือดนี้มีความเข้มข้นของพลังออร่าที่สูงมาก และสิ่งประดิษฐ์นี้จะมีผลเสียต่อผู้ใช้ เมื่อทีโอดอร์ยืนยันสิ่งประดิษฐ์จากหน้าต่างข้อมูลแล้ว เขาก็ถ่ายพลังเวทลงไป โดยไม่ตรวจสอบปฏิกิริยาของแลนดอฟ เครื่องรางนี้ได้ถูกสร้างขึ้นจากแขนของปรมาจารย์ดาบผู้ที่พ่ายแพ้ให้แก่ผู้นำจากไวท์ทาวเวอร์มันคือการต่อสู้ในเกตฟอเรสต์และชิ้นส่วนของแขนนั้นได้ถูกนำมาเปลี่ยนกลายเป็นเครื่องติดตาม หากสิ่งประดิษฐ์นี้ตอบสนอง ตัวตนของอีกฝ่ายก็จะชัดเจนขึ้น มันได้เป็นไปตามที่คาดหวังเมื่อแสงสีแดงเริ่มที่จะสาดกระจาย แสงสีแดงได้พุ่งทะลุผ่านเพดานและผนังของกำแพง รวมไปถึงทั้งสองคนในห้อง ก่อนที่มันจะวาดแผนที่ขึ้นมาบนผนังด้านซ้าย มันได้แสดงแผนที่โดยรอบอย่างสมบูรณ์แบบ สิ่งนี้สามารถที่จะขายให้กับร้านแผนที่ได้ด้วยราคาที่แสนแพง คุณลักษณะเช่นนี้มันเป็นไปได้เนื่องจากเวทมิติของผู้นำจากไวท์ทาวเวอร์ ทีโอดอร์ได้มองไปที่แผนที่ เขาก็พึมพำด้วยใบหน้าที่น่ากลัว ที่นี่ ด้านนอกจากเมืองซิปโต มันไม่ใช่เขตชานเมืองของเมืองซิปโต แต่มันเป็นพื้นที่นอกกำแพงที่มีสายลมพัดผ่านของทะเลทราย แสงสีน้ำเงินได้กระพริบอยู่ตรงกลางของแผนที่ ซึ่งนั่นคือตำแหน่งของปรมาจารย์ดาบ และทันใดนั้น ฉันจะช่วยนายน้อยหาตัวมันเอง แลนดอฟพูดด้วยท่าทางที่จริงจัง ในวินาทีนั้น จู่ๆจุดสีน้ำเงินบนแผนที่ก็ได้หายไป กล่าวอีกนัยหนึ่ง ปรมาจารย์ดาบที่ถูกแกะรอยได้ใช้พลังความสามารถของออร่า ไม่ว่าความสามารถนั้นจะมีประสิทธิภาพมากแค่ไหน นั่นถือเป็นสิ่งที่ใช้พลังอย่างมหาศาล ไม่มีปรมาจารย์ดาบผู้ใดที่จะใช้มันในสถานการณ์ที่ไม่จำเป็น หากว่าไม่ใช่สมาคมข่าวสาร แล้วในตอนนี้เขากำลังต่อสู้กับใครล่ะ เสียงที่เต็มไปด้วยความสงสัยของทีโอดอร์ได้ดังสะท้อนในห้องที่ว่างเปล่า นี่เป็นสถานที่ที่ห่างจากสมาคมข่าวสารไป10 กิโลเมตร มีชายคนหนึ่งได้เปิดเผยตัวตนว่าเขารู้จักทีโอดอร์ บินแพเลน ผู้ที่ทำงานในฐานะของนักรบของกลุ่มการค้ามาเป็นเวลานานหลายสิบปี เขามองไปที่ชายที่อยู่ตรงหน้า ไอ้สารเลวเอ้ย เขาพยายามที่จะตะโกนออกมา แต่อย่างไรก็ตาม เสียงของเขายังไม่ทันได้ดังก้อง หัวของตัวเขาก็ได้หล่นไปบนพื้นทรายแล้ว เขาได้ตายทันทีหลังจากที่เขาได้พบกับชายลึกลับ ส่วนอีก5 คนที่เหลือ ชะตาของพวกเขาก็ไม่แตกต่างกัน ชายลึกลับได้ใช้พลังออร่าและเปลี่ยนพวกเขาให้กลายเป็นศพอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตาม ปรมาจารย์ดาบผู้ที่สวมหน้ากากกลับไม่พอใจกับสิ่งนี้ เฮ้อ ไอ้พวกขยะ เขาไม่ได้ดีใจนักที่ประสบความสำเร็จในการลอบสังหารอย่างสมบูรณ์ อย่างไรก็ตามราวกับตอบสนองคำกล่าวของชายที่สวมหน้ากาก เงาหลายเงาก็ได้ผุดขึ้นจากพื้นทราย เงาที่ดูเหมือนกับเงาผู้นำได้ถามชายสวมหน้ากากว่า เจ้าเป็นใคร ทำไมเจ้าถึงโจมตีพวกข้า ชายสวมหน้ากากได้ตอบอย่างเย็นชา ตัวของข้าเองก็ถูกถามคำถามนั้นอยู่หลายครั้ง เจ้ารู้อยู่แล้วนี่ว่าข้ามาเพื่ออะไร ในวันนี้มีการบุกรุกถึง3 ครั้ง เจ้าได้ก่อให้เกิดความวุ่นวายถึง2 ครั้ง และเจ้าคิดว่าเราไม่รู้เรื่องนี้อย่างนั้นหรือ ไม่ ข้าคาดหวังให้เจ้ารู้ ข้าคิดว่าเจ้าจะฉลาดพอที่จะถอนตัวออกไป ข้าขออภัยที่คิดเช่นนั้น ถึงแม้ว่าจะได้ยินเสียงอันน่าขนลุกจากเงา แต่ชายสวมหน้ากากยังคงพูดอย่างเหยียดหยาม ข้าไม่รู้ว่าทำไมเจ้าถึงรอคอยหลังจากที่ถูกโจมตีถึง2 ครั้ง เจ้ากำลังเตรียมความพร้อมเพื่อรับมือกับข้าอย่างนั้นหรือ เจ้าตั้งใจจะให้ข้อมูลที่ข้าต้องการหรือไง มันเป็นข้อมูลเกี่ยวกับที่อยู่ของเขา ใช่ หากเจ้าได้ฟังคำขอร้องของข้าตั้งแต่แรก คนของเจ้าก็คงจะรอดตัวไปแล้ว เจ้าเองได้ก่อให้เกิดปัญหา พลังออร่าได้เอ่อล้นออกมาจากใบดาบของเขา และชายสวมหน้ากากก็ได้กล่าวขึ้นว่า ผู้ชนะคือผู้ที่แข็งแกร่ง และผู้แพ้คือผู้ที่อ่อนแอ ตัวของข้านั้นแข็งแกร่งกว่าเจ้า ดังนั้นข้าจึงมีสิทธิ์ที่จะเอาชีวิตเจ้าไป มันเป็นกฎแห่งป่า เขาใกล้เคียงกับคำว่าสัตว์ร้ายมากกว่ามนุษย์ ขณะที่เขาชี้ใบดาบไปยังพวกเงา พลังที่เอ่อล้นออกมานั้นทำให้ส่งแรงกดดันไปถึงกลุ่มเงาทุกคน และเขาก็ได้ฟันดาบไปที่ผืนทราย ผืนทรายได้ถูกผ่าครึ่ง บอกข้ามาทีโอดอร์มิลเลอร์อยู่ไหน พลังเวทมนต์ที่จับเงาเอาไว้ด้วยกัน มันได้สั่นสะเทือน และรูปทรงของพวกเขาก็ได้จางหายไป ก่อนที่จะกลายเป็นชัดเจนขึ้นอีกครั้ง ชายสวมหน้ากากเป็นตัวตนที่สามารถสั่นคลอนพลังเวทมนต์ของเงาได้ ฝ่ายตรงข้ามของเขาอาจจะฆ่าพวกเขาไปแล้ว หากพวกเขาเป็นคนจริงๆ ไม่ใช่เงา อย่างไรก็ตาม ผู้นำของเงาไม่ได้หวาดกลัวและเยาะเย้ยให้แก่เขา ปรมาจารย์ดาบที่แสนโง่เขลาขอบเขตที่เจ้าได้มา มันดูจะไร้ค่าเมื่อเผชิญหน้ากับความตายที่แท้จริง ใช่ เจ้าต้องการพิสูจน์ความถูกต้องแห่งกฎของป่า ถ้างั้นก็เข้ามาเลย ความแข็งแกร่งและความอ่อนแอของเจ้า ข้าจะสอนให้รู้ถึงคุณค่าที่อยู่เหนือกว่าสิ่งนั้น ผู้นำของเงาที่เป็นวอร์ล็อกของกลุ่มการค้าออคุส ได้ตัดสินใจที่จะนำชายสวมหน้ากากไปสู่ความตาย ข้าจะเปลี่ยนเจ้าให้กลายเป็นเศษโลหะ และส่งเจ้าไปสู่ความตาย